สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกม วันนี้แม่บ้านจะมา review เกม dragonraja นะคะ เป็นเกมมือถือ ตอนนี้เขาเปิดเซิร์ฟ Global มาได้สักเดือนหนึ่งแล้วนะคะ แม่บ้านก็จะมาลองเล่นหลายรอบแล้วแต่ว่าติดนู่นติดนี่ก็เลยไม่ได้เล่นสักที ตอนนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีมาลองเล่นดูนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมา review ให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าแม่บ้านเล่นแล้วรู้สึกยังไง ประทับใจมากแค่ไหนให้คะแนนเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ แต่มันก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของแม่บ้านเท่านั้นนะจ๊ะ ทุกคนก็อย่าลืมมาลองเล่นเองนะคะ เผื่อตัวเองจะสนุกหรือรู้สึกไม่ชอบตรงไหนอะไรยังไงประมาณนี้นะคะ ก็แม่บ้านเล่นไปจนเวล 40 กว่าแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บหนึ่ง ก็ที่ได้ลองมาคร่าวๆก็มันเป็นเกมแนว Open World RPG เอ้ย Open World mmorpg ใช่ปะ
Well,
ถ้าจำไม่ ผิดนะคะ
here is our genius.
แล้วรู้สึกว่าเนื้อเรื่องเขาอ่ะ
Every time I see him, it reminds me of my good friend Manakin.
จะค่อนข้างแบบ เนื้อเรื่องเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบเกมเน้นเนื้อเรื่องค่อนข้างจ๋าพอสมควรนะคะ เพราะว่าที่ลองเล่นมานี่แบบเนื้อเรื่องเจ้มจนมาก <laughs> เจ้มจนสุดๆจนแบบแอบอินนิดนึง ถ้าแบบใครได้เล่นช่วงแรกๆก็ จะรู้เองนะคะ สำหรับใครที่ ไม่อยากเล่นเซิร์ฟนอก ตอนนี้คือแม่บ้านมาแค่ทดลองเฉยๆนะคะ แต่ว่ามัน ได้ข่าวว่าเห็นเขาบอกว่ากำลังจะเปิดเซิร์ฟ SEA ให้เร็วที่สุดนะคะ ก็หวังว่าจะมีภาษาไทยเข้ามานะ แต่ณปัจจุบันตอนนี้เป็นเซิร์ฟ global ถ้าใครจะเล่นก็ต้องโหลดแอปมามุดเอานะจ๊ะทุกคน แล้วก็ย้ำอีกทีค่ะ ก็เราจะเป็นเกมมือถือนะคะ โอเค เดี๋ยวเอาไงดี เดี๋ยวพาไปดูอะไรก่อนดี <laughs> อันนี้แม่บ้านเวล46 แหละ อ่ะ ก็จะพูดความรู้สึกให้ฟังนะคะ ก็ เกม dragonraja เนี่ย มันเน้นเนื้อเรื่องแบบมากๆเลยนะคะ แล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวพูดก่อนเนื้อเรื่องเนี่ยก็เจ้มจนใช่ไหม ก็คือถ้าใคร เดี๋ยวแม่บ้านจะ spoil เนื้อเรื่องให้ฟังนะคะ เผื่อใครอ่านไม่เข้าใจหรือไงก็ ประมาณนี้ ถ้าใครไม่อยากฟังช่วง spoil ก็ให้ข้ามช่วงนี้ไปก่อนเลยนะ ก็เท่าที่แม่บ้านเล่นมาจนถึงเวล 46 เนี่ย คือ เนื้อเรื่องตอนแรกเลยอะคือเราจะอยู่กับอาจารย์คนนึง ซึ่งอาจารย์เขาอะก็
Genkun, forgive me,
เนี่ย ค่ะมันจะมี cutscene ให้ด้วยเนาะ
this may sound strange, but do you have dreams? My dream?
You can't let go of your status?
Cutscene มันก็จะเยอะๆหน่อยนะคะ ถ้าใครเป็นแนวที่แบบไม่ชอบเนื้อเรื่องเยอะๆ cutscene เยอะๆก็อาจจะรู้สึกไม่ชอบเกมนี้
No. Hydra exists to maintain a balance among mafia gangs.
แต่ถ้าใครรู้สึกเอ้ยเหมือนได้อ่าน การ์ตูนเรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคนะ เพราะว่าภาพมันสวย
Without it,
ภาพจะแบบออกแนวการ์ตูนการ์ตูนหน่อยแล้วก็ถือว่าสวยมากค่ะ
Tokyo streets would be thrown into utter disarray. I can do without personal power and status. Aniki! Those are the jerks!
โอเค ทีนี้ เอาได้สู้เฉย อ๋อ ยังเล่าไม่ถึงไหนเลย <laughs> คือแล้วทีนี้นะคะ ก็เราอ่ะจะเป็นพวกเหมือนพวกเด็กกำพร้านะคะ แล้วเราก็ได้อยู่กับอาจารย์ แต่ทีนี้พอเราอยู่กับอาจารย์ใช่ปะ เราก็ อาจารย์เนี่ยเขาจะเลือกคนไปแบบเหมือนกับเลือกไปเข้าเมืองอะไรเงี้ย แต่จริงๆคืออาจารย์น่ะเป็นคนไม่ดีหรอก มันเหมือนกับว่าจะเอาเราไปทดลองอะไรสักอย่างนี่แหละ สุดท้ายสรุปง่ายๆเลยเพื่อนตายหมด แล้วรู้สึกเราอ่ะมีเพื่อนสนิทอยู่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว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 ขอออกจากตรงนี้ก่อน เรามีเพื่อนสนิทอยู่นะคะ แล้วเพื่อนสนิทเราเนี่ยเหมือนจะช่วยชีวิตเราไว้ด้วยการผลักเราตกน้ำมา แต่ก็เราไม่ตายนะ แต่ว่าเพื่อนอ่ะ มันมีผู้หญิงกับผู้ชาย เขาก็น่าจะเป็นคู่รักกันนั่นแหละ ก็ไม่รู้ว่ายังไง แต่เหมือน เราน่าจะ คิดว่าเดี๋ยวคงไปเจอกันแหละ พอเราตกน้ำมาเราก็มาโผล่ที่โรงเรียนอะไรก็ไม่รู้ เขาก็เลย อาจารย์ใหญ่เขาก็เลยเหมือนพาเรามาเรียนที่นี่ แล้วเราก็แบบไปช่วยคนนะคะ แล้วเขาก็เหมือนมีแบบรุ่นพี่ เป็นเหมือนอารมณ์เหมือนพี่รหัสอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เลยได้มารู้จัก แล้วก็เขาก็ตอนนี้เขาส่งเรามาญี่ปุ่นเพื่อมาทำภารกิจด้วยนะ แล้วก็เกมนี้มันจะมีแบบเล่นๆไปแล้วมันจะมีให้เลือกคำพูด ซึ่งตรงนี้แม่บ้านก็ยังไม่แน่ใจว่าเวลาเราเลือกตอบคำถามเวลาแบบเหมือนคุยกับตัวละครนะคะ มันจะส่งผลอะไรไหม แต่ว่ามันจะขึ้นบอกนะว่าถ้าเราเลือกข้อนี้ข้อนี้จะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะส่งผลอะไรในอนาคตนะคะ แล้วแม่บ้านลืมพาไปดูอาชีพก่อนเนาะ แม่บ้านต้องพาไปดูอาชีพก่อนสิ เอาทุกคนไปดูอาชีพกันก่อน <laughs> ต้องออกเกมก่อนสินะ เดี๋ยวนะ สักครู่นะคะทุกคน แม่บ้านโบรจัด ปุ่มมันไม่ค่อยจะเหมือนเกมอื่นสักเท่าไหร่บางทีก็มึนๆ นี่ character โอเค ลืมพาไปดูอาชีพ ตอนนี้มีทั้งหมด 4 อาชีพนะคะ แม่บ้านเล่น Soul Dancer รู้สึกจะเป็นคล้ายๆเหมือนฮิวนะ เพราะมันฮิวได้ อันนี้มันมี 4 อาชีพ 3 แล้วก็สามารถเลือกได้ เลือกเพศได้นะคะ แล้วก็มี นอกจากเลือกเพศแล้วยังมีแบบตัวเล็กอีกชื่อโลลิต้า ก็จะเป็นแบบตัวเล็กนะคะ ผู้หญิง แล้วก็เลือกเพศชาย เพศหญิง ได้ทุกอาชีพเลยนะ นี่ Gunslinger ไออาชีพ Blade Master ก็ใช้ดาบนะคะ อันนี้ Gunslinger ก็ใช้ปืน ตัวผู้ชาย รู้สึกการสลิงเกอร์เนี่ยจะใช้ปืนพกกับปืนใหญ่สลับกันนะคะ มีโลลิต้า ถ้ามันจะเยอะๆหน่อย assassin นะคะ มีผู้หญิง ผู้ชาย เกมนี้มันจะออกแนวแบบเหมือนโลกอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นแบบมันจะ แบบว่าอาวุธเอาเป็นแอสน่าจะมันยังไงอะบอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันใช้อาวุธอะไร โอเค อันนี้ Soul Dancer ของแม่บ้านที่แม่บ้านเล่นนะคะ จะเป็นสาย support อะไรประมาณนี้ แล้วก็มี damage ด้วย โอเค ครบ4อาชีพแล้ว ตอนนี้แม่บ้านก็ได้ข่าวมาว่าเขาจะมีอาชีพที่5นะคะ รู้สึกจะเป็นเคียว แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เข้า global นะคะ เกมนี้เซิร์ฟหลักเขาจะอยู่ที่ไต้หวันหรือจีนเนี่ยแหละ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็แหละรอให้เปิดซีเร็วๆแล้วกันเนาะ เพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะอยากเล่นแล้ว เพราะว่าตอนนี้มันแบบโซนเป็นแบบ NAEU แล้วมันงง บางทีเวลามันไม่ตรง กับเราเลยนะคะ
I want a best friend.
บอกให้แม่บ้านเปิดแล้วทำไม ของเต็มอีกแล้วปะเนี่ย ช่องก็ยังไม่เต็ม โอเคค่ะ ก็ จะ review เนื้อเรื่องมันก็ประมาณนี้นะคะ ที่แม่บ้านทำได้แล้วก็
I am so sorry. We'll be out of here immediately. Sorry.
ตอนนี้เราก็เหมือนมา สู้กับแก๊งยา
I'll never show my face here again.
กุซ่าอะไรสัก อย่างที่ญี่ปุ่นนี่แหละ
We are so sorry.
แล้วก็ตอนนี้เกมเขายังไม่มีภาษาไทยนะ เพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟ global ทีนี้ก็ ขอ review ตัวละครใช่ไหม ภาพเรื่องภาพอะ
Well,
ภาพสวยมาก
that's enough for tonight.
ตัว ละครสวยสามารถปรับแต่งได้ค่อนข้างเยอะนะ
You have an SS-ranked mission tomorrow.
คะ
Time to go get some sleep.
แล้วก็เนื้อเรื่องก็นั่นแหละ อย่างที่บอก ค่อนข้างในเนื้อเรื่องหน่อย ถ้าใครไม่ชอบอ่านเนื้อเรื่องเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะรู้สึก
What? Over already?
เกมมันอะไรไม่รู้
But I was just getting started.
แต่ว่าถ้าเป็นคนแบบ
Tomorrow night, after completing the mission,
ชอบอ่านเนื้อเรื่องมีตัวละคร มีเพื่อน
I'm going to go all out drinking.
มีอะไรหลายๆ อย่าง ก็จะรู้สึก โอเคมัน
I don't know whether it's foolishness or overconfidence on your part,
สนุก ส่วนตัวแม่บ้านก็จะ ให้ 9/10 นะคะ เพราะว่า
but no one has ever been able to return from there alive.
รู้สึกโอเค แต่ก็ยังมีบางจุดที่ยังแบบมึนๆกับเกมเหมือนกัน เพราะว่ามีอะไรทำเยอะมาก แต่เขา ก็ไม่ได้ผิดหรอกแม่บ้านผิดเอง
Don't worry, we aren't here to be cannon fodder.
<laughs> นั่นแหละค่ะ ถ้ายังไงใครสนใจก็อย่าลืมโหลดมาลองเล่นกันได้นะคะ
Miss Makoto, check please.
Whoa, Aniki, when did you...
Mr. Gattuso has had to put up with a lot already. If it's not too much trouble for Mr. Gattuso, I hope
นี่จะไปไหนต่อกันละ นี่
to see you again really soon.
รู้สึกว่าเขาบอกว่าในเรื่องอะมังกรนะคะเขาบอกว่ามังกรเคยอาศัยอยู่บนโลกนี้เมื่อนานมา แล้ว
You can hold your drink well.
แต่ตอนนี้มัน ก็ไม่อยู่แล้ว
You have a pretty assistant,
แต่ว่าเรา
and I also approve of your taste in cars.
ก็เหมือนแบบตรงนี้ปิด
What's more important, you have a sense of responsibility.
ไม่อ่าน แต่เราสามารถสกิปได้นะคะถ้าเราไม่อยากดูเนื้อเรื่องก็
Thank you.
Real men are like us. They talk with nonchalance even when carrying a mountain on their shoulders.
เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วอะ เมื่อกี้แม่บ้านพูดถึงไหนแล้ว
Men are born to bear burdens in this world.
แม่บ้านลื ม
Whoa! Aniki, even you were starting to talk like that? All that Yakuza talk sure is contagious.
Hey!
อ่ะ
From this moment on, I will consider you my trusted friend.
เป็นเด็ก แว้น
After this mission, you're invited to my wedding.
Suddenly, I find myself the honored guest of the Gattusos.
And not just as an important guest. We are practically comrades in arms, Genkun.
Aniki! Hurry! Genkun!
Foolish people's friendship seems cheaply bought. And yet,
อ๋อเรื่องมังกร สมัยก่อน
it can be nice to be foolish
เคยมีมังกรอยู่แต่ว่าเราก็มาสู้กับมันนั่นแหละจนมันตายไปหมดแล้วแล้วก็เราเอาเลือดมังกรมากินนะคะเพื่อแล้วเราก็เลยเหมือนกลายเป็นไฮบริดแต่ถ้าบางคนควบคุมตัวเองไม่ได้ก็จะแบบเหมือนเป็นบ้าอะไรประมาณนี้เนาะยังไงถ้าแม่บ้านแบบอ่านเนื้อเรื่องตรงไหนผิดหรือแปลผิดไปก็ต้องขอโทษด้วยนะคะอันนี้ก็เท่าที่จะตามอ่านเนื้อเรื่องเกือบจะทุกอันเลยคลิปนี้ก็จะสั้นปะเนี่ยเหมือนไม่ค่อยมีอะไรพูดถึงเลยเนาะมันไม่ใช่ว่าไม่ค่อยมีอะไรให้พูดถึงหรอกแต่แม่บ้านก็ยังลองระบบอะไรไม่ค่อยเยอะส่วนใหญ่ทำแต่เนื้อเรื่องอย่างเดียวเลยเพราะว่าเนื้อเรื่องมันน่าสนใจดี
once in a while.
แต่ก็จะแบบ
I've just been informed that some dragon embryos,
อ่านเยอะหน่อยฟังเยอะหน่อย
suspected first-generation ones at that, are becoming more active. We have already placed the area under quarantine. Come with me to Sumeru Throne right away. The Trieste, our nuclear-powered submarine, will then...
แต่ก็สงสัยอยู่เหมือนกัน
Getting excited just hearing about it.
นะคะถ้าเลือก แบบอย่างอะไรเงี้ยมันจะมีให้เลือก
Do you have a specific battle plan?
ว่าจะสู้กับหรือไม่สู้ถ้าเกิดเราเลือกไม่สู้จะเกิดอะไรขึ้นเนาะ
The Trieste will be equipped with Momotaro.
แม่บ้านไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องมันเป็นเส้นเดียวหรือ ว่าแบบแยก
Even though we call it a nuclear bomb,
เป็นหลายๆเส้นได้หรือเปล่าอะไรอย่าง เงี้ยเนาะ
it actually uses high-grade sulfur and mercury.
Momotaro! That's so cute.
No.
แต่บางอันก็แบบเสียง พากย์หายก็เลยงงว่าเหมือนเขา
Over there you will find the mission plan.
พากย์ไม่ครบ
Please study it.
<laughs> บางอันก็ต้องอ่านซับเอานะคะ โอเคค่ะ ก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับ dragonraja แม่บ้านก็พูดความรู้สึกของแม่บ้านไปหมดแล้วเนาะที่เล่น แล้วก็ชุดเกมนี้สวยมาก แล้วก็เกมนี้มันจะขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ เดี๋ยวพาไปดูมอเตอร์ไซค์ก่อน กดตรงไหนเนี่ย นี่ปะ โน ในนี้ก็ขี่ไม่ได้เนาะ นี่ มอเตอร์ ปุ๊บ นี่ ขี่มอไซค์เทปะละ แล้วก็มีแบบ นี่คือ จะเรียกว่าเป็นอะไรยานพาหนะของเขานะคะ ดูแต่ละอันสิ มีเป็นว่าว เป็นรถ เป็นอะไรบอกไม่ถูก ปลาวาฬ น่ารักไหม อยากให้ตัวเนี้ย แม่มังกร มีม้าด้วยจ้า อันนี้ก็เป็นเหมือนอะไรสักอย่าง เฮ้ย คอปเตอร์ไม้ไผ่ เพิ่งเห็นเนี่ย แล้วก็ชุดเยอะมากนะคะ รู้สึกว่าไม่รู้เหมือนจะไปทำ quest แล้วได้บางอันก็เติมเอานะ ก็อันนี้เป็นชุดแจกที่แม่บ้านเล่นแล้วได้มาแต่ยังไม่ได้เปลี่ยน อะไรประมาณนี้นะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมมาลองเล่นกันดูนะคะ แล้วก็ใครชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไงก็นะ ตามนั้นเนาะ แม่บ้านก็ให้คะแนน review แล้วก็พูดความรู้สึกของแม่บ้านต่อเกมนี้ไปประมาณนั้นนะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บายบาย